สวัสดีค่ะ ดิฉันครูสุภวีปารานิธิพัฒน์นะคะจากโรงเรียนวัดศรีสำราญราชบำรุงแช่มประชาอุทิศค่ะ วันนี้จะไม่เกริ่นเยอะๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผู้เข้าอบรมก็จะกลับบ้านกันแล้ว งั้นขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ ดิฉันได้หัวข้อที่จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณครูคือ สร้างสื่อดิจิทัลค่ะ ดังนั้นเมื่อคุณครูเนี่ยได้สื่อและสร้างสื่อไปแล้ว ทีนี้เราจะอัปโหลดขึ้น บนระบบ OBEC Content Center ทีนี้เราไปดู เปิดถึงกันเลยนะคะ อันนี้คือหน้าจอของโปรแกรม OBEC Content Center บางท่านอาจจะเคยเห็นแล้ว แต่ถ้าบางท่านยังไม่ได้เข้าเลย เมื่อคุณครูเปิด Google ขึ้นมา เมื่อคุณครูเปิด Google ขึ้นมา ให้คุณครูพิมพ์ content center obec.go.th นะคะ อันนี้เนี่ยจะมีเอกสารประกอบการอบรมส่งให้กับคุณครูอีกทีนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าคุณครูดูตามไปเนี่ยอาจจะถ้าทำตามอาจจะไม่ทัน แต่ถ้าคุณครูได้ ไปดูย้อนหลังเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น อันนี้คือสามารถเข้า ในโปรแกรมของ OBEC Content Center เมื่อคุณครูเข้ามาแล้ว ถ้าคุณครูยังไม่ได้สมัครสมาชิก ให้คุณครูกดสมัครสมาชิกก่อนนะคะ แล้วถ้าหน้าจอของคุณครูเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ ให้คุณครูคลิกตรงนี้นะคะ มันจะขึ้นเป็นภาษาไทยให้ มันจะทำให้คุณครูเข้าใจแต่ละ แท็บของโปรแกรมได้ง่ายขึ้น ทีนี้เมื่อคุณครู สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว คุณครูก็เข้าสู่ระบบ เมื่อคุณครู เจอหน้าจอนี้เนี่ย คุณครูจะต้อง พิมพ์ username และ password เข้าไป แต่อันนี้คือของครูเกตพิมพ์ไปแล้วเรียบร้อย คุณครูเกตก็เข้าสู่ระบบเลย เมื่อเข้าสู่ระบบสวัสดี แล้วก็ตามด้วยชื่อของคุณครูเอง ทีนี้ คุณครูเกตขอพูดถึงเรื่องการอัปโหลดสื่อต่างๆ ที่คุณครูสร้างขึ้น เพื่อที่จะขึ้นระบบ OBEC Content Center นะคะ เมื่อเข้าสู่หน้าจอนี้แล้วเนี่ย ให้คุณครูดูด้านขวามือของคุณครูเลยค่ะ จะมีตัวย่อของโปรแกรมว่า CMS Content Management System เป็น ระบบบริหารคลังสื่อ เมื่อเข้ามาสู่หน้าจอนี้ มันจะโชว์ให้เราแล้ว มันจะโชว์ แต่ถ้าสมมติว่า username กับ password ของคุณครูยังไม่ได้โชว์เลย คุณครูใส่ด้วยนะคะ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบเลย เมื่อคุณครูเข้าสู่ระบบแล้ว ให้คุณครูดูที่ขวามือเลยค่ะ เพิ่มเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ ในที่นี้เนี่ยพอเรากดเข้าไปเนี่ย มันจะมีประเภทของสื่อหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ แอปพลิเคชัน วิดีโอ รูปภาพ เสียง แฟลช เทมเพลต จากที่คุณครูได้ดูวิดีโอไปเมื่อช่วงพักเที่ยง นะคะ ทีนี้คุณครูต้องรู้ก่อนว่างานของคุณครูเนี่ยมันเป็นสื่อประเภทไหน เมื่อเรารู้แล้วว่างานของเราเป็นสื่อประเภทหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยจะเจอหน้าจอนี้ ให้เรากรอกข้อมูล แต่ละแท็บเนี่ยที่เขามีให้เราเนี่ยให้เรากรอกข้อมูลลงไปเลย ทีนี้ จะทำเป็นตัวอย่างให้นะคะ สมมุติว่าคุณครูเกตเนี่ยมีงานอยู่ชิ้นหนึ่งเป็นของประเภท EPUB 3.0 ก็คือเป็นประเภทของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือ e-book นั่นเอง ทีนี้ประเภท คุณครูมาดูก่อนเลยนะคะว่าไฟล์ของคุณครูเนี่ยเป็นอะไร ถ้านามสกุล EPUB 3.0 ให้ครูเลือกตัวนี้ แต่ถ้างานของคุณครูเป็น PDF ให้ครูเลือกตัวนี้ แต่ถ้างานของคุณครูทำด้วยพวก iPad อะไรพวกนี้ค่ะ เป็นของ Apple ก็เลือกเป็น iBook แล้วแต่เราต้องเลือกประเภทให้ถูกด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเลือกประเภทไม่ถูกเนี่ย พอเวลาอัพขึ้นไปแล้วงานมันไม่โชว์ทีนี้สมมติว่าครูเกตเลือกตัวนี้ แล้วคุณครูเกตก็ใส่เนื้อหาชื่อเนื้อหางานของเราเลย ในที่นี้คือจะอัพให้ดูตัวหนึ่งนะคะ คุณครูเกตขอไปไฟล์เนื้อหาก่อนเลย
ว่า
แล้วไปเลือกไฟล์ก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเป็นตัวอย่าง
ไปเลือกแน่นอน หาจังหวะกันนะ
งานอันนี้คือตัวอย่างคู่มือ สมมติว่าครูเกตรู้แล้วเป็นคู่มือทีนี้ครูเกตมาที่แท็บข้อมูลพื้นฐาน ให้คุณครูสังเกตนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยถ้ามีดอกจันข้างหลัง ให้คุณครูใส่ข้อมูลให้ครบ แต่ถ้าตัวไหนไม่มีดอกจันคุณครูไม่ใส่ก็ได้ ทีนี้งานของคุณครูเกตอันนี้คือทำให้ดูเฉยๆก็คือเป็นคู่มือ ครูเกตก็ใส่เป็นชื่อคู่มือ จากนั้นรายละเอียดต้องใส่ด้วย คุณครูเกดก็ใส่เลย อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะ แต่วัตถุประสงค์เนี่ยมันไม่มีดอกจันสีแดงแสดงว่าไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าสมมติว่าคุณครูงานของครูพร้อมอยู่แล้วควรใส่ ทีนี้เราไปแท็บคุณสมบัติเลยค่ะ คุณสมบัติตรงนี้คือภาษาที่แสดงผล อยากให้งานของเราแสดงผลภาษาอะไร เมื่อเราได้งานของเราผ่าน ขึ้นไปโชว์บน OBEC Content Center แล้ว ก็คือเป็นภาษาไทย อังกฤษ จีน ถ้าคุณครูบอกว่างานของครูเป็นภาษาไทยอย่างเดียว คุณครูก็ติ๊กจีนออก คุณครูก็ติ๊กอังกฤษออก แต่ถ้าคุณครูบอกอยากให้โชว์ทั้งสามคุณครูก็ปล่อยมันไว้เลย ไม่ต้องติ๊กอะไรออกนะคะ ส่วนตัวถัดไป ระดับผู้ใช้งาน ระดับผู้ใช้งาน งานของคุณครูเนี่ยต้องการให้ใครดู ให้ใครโหลดของเราไปใช้ นักเรียน บุคคลทั่วไป ครูอาจารย์ ศึกษานิเทศ บุคลากรทางการศึกษา ถ้าคุณครูบอกต้องการนักเรียน บุคคลทั่วไปไม่เอา ครูอาจารย์เอาไว้ ศึกษานิเทศไม่เอา บุคลากรเอาไว้นี่แหละ ถ้าอันไหนไม่เอาก็กากบาทออก แต่ถ้าคุณครูให้ดูทุกคนเลย คุณครูก็ไม่ต้องติ๊กอะไรออกนะคะ ปล่อยเลย ต่อไป ผู้จัดทำขึ้นมาให้เราอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อเรา ลงชื่อ sign in เป็นชื่อเรา มันก็จะขึ้นให้เราเลย ทีนี้เราไปดูที่ตัวนี้ค่ะ หน่วยงานสำนักพิมพ์ OBEC Content Center เนี่ยเป็นของสพทเราไปเลือกของสพทมาเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วมันมีหลายตัวนะคะ แล้วแต่ว่าเรา สำนักพิมพ์ไหน แต่อันนี้คือของคุณเกดเลือกที่สพท ต่อไปดูขวามือค่ะ ใบอนุญาต งานของเราอนุญาตให้คนอื่นเนี่ยเอาไปดัดแปลงไหม ไม่ เราก็ติ๊ก ถ้าเราบอกว่าได้ เราก็ติ๊กเปลี่ยนใหม่ อนุญาตให้เขาเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ไหม ถ้าคุณครูบอกว่าไม่ คุณครูก็ติ๊ก มันก็ติ๊กให้เราอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณครูบอกได้ คุณครูก็ติ๊กใช่ โอเคนะคะ ทีนี้ไปต่อค่ะ คุณลักษณะเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเป็นพวกหนังสือเนี่ย มันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากเลย แต่ ไม่มีดอกจันสีแดงอยู่ข้างหลังเห็นไหมคะ ถ้าไม่มีดอกจันสีแดง แสดงว่าคุณครูจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าคุณครูมีข้อมูลอยู่แล้วควรใส่ค่ะ ต่อนะคะ เราก็มาไล่ดูดอกจันสีแดงซิว่าเราใส่ครบหรือยัง ข้อมูลมีครบหรือยัง ถ้ามีแล้วเราใส่เลย แต่ถ้าเรายังไม่มีให้เรากรอกไป ต่อไปเลยนะคะ ไปที่หมวดหนังสือ หมวดหนังสือนี่มันจะหมายถึงว่างานของคุณครูเนี่ยมันเป็นคู่มือ หรือมันเป็นวารสาร ถ้ามันเป็นทั้งสองอย่างครูติ๊กเป็นทั้งสองอย่างเลย แต่ถ้ามันเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งให้ครูเลือกค่ะ ของครูเกตเป็นคู่มือนะคะคุณครูเกตก็เลือก คู่มือ
อ๋อโอเค ขออนุญาตนะคะหมายเลขทะเบียนรถ4บใบไม้พอพาน8260โตโยต้ารบกวนขยับรถให้นิดนึงค่ะ รถหมายเลขทะเบียนรถ4บใบไม้พอพาน8260โตโยต้า มีไหมคะ ไม่มีค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้ว
ขอต่อเลยนะคะ อันนี้ของครูเกตเนี่ยเป็นคู่มือครูครูเกตก็ติ๊กเลย จากนั้นเราไปที่หมวดหมู่ค่ะ ไปที่หมวดหมู่งานของเราเนี่ยสร้างมาด้วยชั้นคือต้องการที่จะสอนเด็กชั้นไหนให้เด็กชั้นไหนเรียนรู้ เราติ๊กไปเลยค่ะของครูเกตเนี่ยเป็นป .4 เกตก็ติ๊กไปที่ป .4 กลุ่มสาระใด งานของเราอยู่ในกลุ่มสาระใด เราก็ติ๊กไปเลยค่ะ อันนี้เห็นไหมว่ามันมีดอกจันข้างท้ายแสดงว่าเราต้องใส่ ทีนี้ตัวชี้วัดไม่มีดอกจันข้างท้าย แสดงว่าเราจะเพิ่มเติมหรือไม่เพิ่มเติมก็ได้ ทีนี้คุณครูดูนะคะ สามเหลี่ยมหมดสามเหลี่ยมข้างๆตรงเนี้ย มันจะมีฟังก์ชันซ่อนอยู่ข้างใน คลิกเข้าไปเลยค่ะ วิทยาศาสตร์ คลิกเข้าไปอีกค่ะ ทีนี้เรามาดูว่ามาตรฐานของถ้าเรารู้ว่างานของเรามาอยู่ในมาตรฐานใดของครูเกตอยู่ใน 4.2 ว 4.2 นะคะ คุณครูก็เอาพวกนี้ออกเลยแล้วเอาที่ 4.2 ตัวชี้วัดใดคุณครูก็ติ๊กเข้าไปในสามเหลี่ยม คุณครูเกตอยู่ในตัวชี้วัดของการ รวบรวมประเมินนำเสนอข้อมูล คุณครูเกตก็ติ๊กพวกนี้ เอาอันนี้ไว้อย่างเดียว ทีนี้เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จเราไปต่อเลยค่ะ ไฟล์เนื้อหา อันนี้คุณครูเกตไปเลือกไฟล์ ทีนี้ตรงเนี้ยชื่อไฟล์เนี่ย มันมีดอกจันสีแดงแสดงว่าคุณครูต้องใส่นะคะ อย่าปล่อยว่าง ทีนี้คุณครูเกตใส่แล้วเรียบร้อย เลือกไฟล์เรียบร้อย พอเลือกไฟล์เสร็จ ทีนี้อนุญาตให้ผู้ใช้ดาวน์โหลดหรือเปิดไฟล์ไหมเราบอกอนุญาตให้เขาดาวน์โหลดได้ ต่อไประบบปฏิบัติการที่รองรับงานของเราล่ะ ให้คุณครูคลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วมันจะมีฟังก์ชันซ่อนอยู่ว่าเป็นระบบ Android iOS Web แล้วก็ Windows App คุณครูเกตโชว์ทั้งหมดเลย เราก็ไปเลือกเลยค่ะ เราก็ไปเลือกให้ มันรองรับทุกระบบเลยนั่นเอง พอเสร็จแล้วเรากรอกข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้วไปที่รูปภาพ ทีนี้เป็นหน้าปกค่ะ เวลาที่เขามีข้อมูลอะไรมาให้คุณครูดูก่อนนะคะว่า เขาให้เราทำอะไรเราจะได้ทำได้ถูกต้อง เขาบอกว่าความกว้างและความสูงของรูปภาพเนี่ย300คูณ400 พิกเซล ไม่เกิน500 กิโลไบต์ ดังนั้นคุณครูต้อง ไปตัดไฟล์ภาพ ลดขนาดไฟล์ภาพของคุณครูก่อนใน Photoshop หรือว่าในแอปพลิเคชันที่สามารถลดขนาดไฟล์ภาพของครูได้ ครูเกตลดขนาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปตัดใน Photoshop มาแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง สมมติว่า เอาอันนี้แล้วกัน เลือกมาแล้ว พอเลือกมาแล้วต่อไป อันนี้เป็นตัวอย่าง เนี่ยเขาบอกตัวอย่างกับหน้าปกเนี่ยไฟล์ของคุณครูเนี่ยต้องเป็นนามสกุล PJPG หรือนามสกุล PNG นะคะต้องเป็นไฟล์รูปภาพนั่นเองและอันนี้เนี่ยสามารถเลือกหลายรูปพร้อมกันก็ได้แต่ขนาดไฟล์ต้องเป็นแบบนี้นะคะไม่เกิน500กิโลไบต์นะคะคุณครูก็คลิกเข้าไปเลย สมมติว่าคุณครูเก่งแล้วอันนี้ คุณครูไป เลือกหลายไฟล์ก็ได้นะคะหรือจะเป็นรูปเดียวกันก็ได้สมมติว่าครูเกศขี้เกียจ ไปหารูปเพิ่มหรือไปทำรูปเพิ่มไปแต่งรูปเพิ่มก็เอารูปเดียวเลย จากนั้นเมื่อเราได้ตรงนี้แล้ว เราก็ไปคลิก ประวัติและสถานะถ้าไม่เจออะไรคุณครูไม่ต้องตกใจนะคะคุณครูกดบันทึกได้เลย การกดบันทึกครั้งนี้คือการ เราอัปโหลดเข้าระบบ แต่ถามว่าได้เผยแพร่หรือยังยังค่ะ เราพอเราอัพบันทึกเสร็จเราจะไปดูว่างานของเรามันขึ้นหรือยังเราไปที่กรองข้อมูลค่ะกดคลิกเลย พอเรากดคลิกกรองข้อมูลเนี่ยเราไล่มาดูข้างล่าง เราเลื่อนลงมาดูข้างล่างงานของเราจะโชว์นี่เลยนะคะที่คุณครูเกต อัพไปเมื่อกี้เลยคู่มือ อันนี้ที่เป็นตัวอย่างแล้วสถานะมันขึ้นว่ารอการตรวจสอบถ้ามันขึ้นพวกนี้แสดงว่าเราได้มีการอัปโหลดเข้าไปมีการเปลี่ยนแปลงเช่นคุณครูเกตอัปโหลดถ้าสถานะเป็นใช้งานแสดงว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบผลงานตรวจสอบเนื้อหางานเนี่ยอนุมัติแล้วเราได้เผยแพร่ในระบบ OBEC Content Center แล้วแต่ถ้าเป็นรอการตรวจสอบแสดงว่าเรายังไม่ได้รับการเผยแพร่นะคะ เพียงว่ารอการตรวจสอบก่อนถ้าสมมติว่าคุณครูเนี่ยกดคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยคุณครูรู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังมีงานที่จะต้องแก้ไขอีกมันยังไม่พร้อมเลยคุณครูไปกดที่ รูปดินสอแก้ไขค่ะแล้วคุณครูก็เข้าไปในงานของคุณครู เพื่อแก้ไขเสร็จแล้วแก้เรียบร้อยแล้วกดบันทึกค่ะก็จะขึ้นสถานะนี้เหมือนกันแต่ถ้าคุณครูบอกงานชิ้นนี้ฉันไม่เอา
เดี๋ยวเราโทร
คุณครูกดที่ถังขยะเลยค่ะแล้วรอสักครู่หนึ่งมันก็จะลบงานนี้ทิ้งไปให้เราเพราะว่าเดี๋ยวคุณครูเก๋ก็ต้องกดลบงานนี้ทิ้งเหมือนกันอันนี้เป็นตัวอย่างที่เฉยๆต่อไปทีนี้เมื่องานนี้เสร็จแล้วทีนี้เราไปดูประเภทอื่นกันบ้างนะคะมันเป็นแอปพลิเคชันเวลาเราไปดูประเภทอื่นแอปพลิเคชันเป็นพวกโปรแกรมทีนี้อันนี้คืออยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณครูว่าอันดับแรกของการที่เราจะอัปโหลดงานเนี่ยเมื่อเรารู้แล้วว่าไฟล์ของเราอ่ะมันเป็นประเภทไหนให้คุณครูไปดูก่อนเลยค่ะที่พอเราคลิกเข้าประเภทของเขาแล้วเนี่ยให้ไปคลิกที่ประเภทที่เป็นดอกจันและสามเหลี่ยมหัวลงดูซิว่าเราจะเลือกงานแบบไหนจะเป็นแอปพลิเคชันหรือเป็นเกม นะคะส่วนข้อมูลตรงนี้มันจะเหมือนกันอยู่แล้วนะคะเนี่ยตรงนี้จะเหมือนกันอยู่แล้ว เหมือนกันกับที่ทำให้ดูคือในหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เลยทีนี้คุณครูเกตขอผ่านนะคะ ไปอย่างรวดเร็ว ต่อไปเนื้อหาตัวถัดไปนะคะวิดีโอ วิดีโอเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะ อัปโหลดกันตลอดเลย แล้วก็เหมือนว่าเราทำอยู่แล้วอย่างช่วงออนไลน์เราจะทำวิดีโอกันเยอะมาก ทีนี้ให้คุณครูมาดูประเภทก่อนเลยนะคะ on demand streaming ในที่นี้เนี่ยเราอย่างเช่นบางทีเนี่ยเราสร้าง สื่อวิดีโอของเราแล้วเราเซฟมีไฟล์แล้ว เราก็สามารถมาเลือกตัวนี้ได้แล้วไปคลิกเลือกไฟล์ พิมพ์ชื่อไฟล์ให้เรียบร้อยแล้วเลือกไฟล์ของเราเลย แต่ถ้าเราเลือกเป็น YouTube ประเภทของเราเป็น YouTube ประเภทของเราตรงนี้เป็น YouTube ให้เราไปที่ไฟล์แล้วเราไปเลือกอะไรคะ ลิงก์ค่ะ ไปใส่ลิงก์มาเลยค่ะ เกตดึงลิงก์กด เปิด copy ค่ะ คุณครูก็วางเลยค่ะ วางลิงก์เลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นลิงก์ YouTube คุณครูวางเลยค่ะ วางเสร็จ คุณครูก็ไปกรอกข้อมูลเหมือนกับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เลยค่ะ เหมือนกันเลย รูปภาพก็ลักษณะคล้ายกันเลย แล้วเสร็จแล้วคุณครูก็กดบันทึก พอกดบันทึกเสร็จ คุณครูอยากจะดูว่างานของคุณครูเนี่ยอัพไปแล้วมันขึ้นไหม คุณครูก็กดกรองข้อมูลแล้วครูเลื่อนไปดูข้างล่าง ทีนี้คุณครูเกตขอไปประเภทถัดไปเลยนะคะ ต่อไป รูปภาพ ส่วนใหญ่แล้วจะเหมือนกัน ทีนี้รูปภาพเนี่ยจะมีแค่อัลบั้มเดียว จะมีเลือกประเภทคืออัลบั้ม แล้วให้คุณครูมาดูที่ไฟล์เนื้อหาเลยค่ะ เขาบอกว่าเวลาคุณครูจะอัพงานเนี่ย เป็นอัลบั้มเนี่ย คุณครูต้องทำให้มันเป็น zip ไฟล์ก่อนนะคะ บีบอัด ไฟล์ข้อมูลรูปภาพของคุณครูเนี่ย ให้มันกลายเป็น zip ไฟล์เพื่อเป็นไฟล์เดียว และขนาดมันจะเล็กลง มันจะอัปโหลดเร็วขึ้น อัปโหลดง่ายขึ้น นั่นเอง อันนี้ครูเกตขอไปต่อเลยนะคะ อย่างรวดเร็ว ต่อไปไฟล์เสียงค่ะ ไฟล์เสียงเนี่ย ประเภทการอัปโหลดเนี่ยจะเหมือนกับไฟล์วิดีโอเลย ก็คือ on demand streaming จะเป็น YouTube แล้วก็คือใช้ลิงก์ ส่วนข้างล่างเป็น live streaming ก็คือจะเป็นแบบถ่ายทอดสดอะ ประมาณถ่ายทอดสดนะคะ เราก็เลือกเหมือนกันเลย ทุกอย่างเหมือนกันเลยไฟล์ ถ้าสมมติว่าเป็นไฟล์ปกติเราก็เลือกที่ไฟล์ แต่ถ้าเป็นลิงก์ YouTube เราก็คลิกในช่องนี้นะคะ คุณครูเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ทำทั้งสองอย่างเลย ฉันทำเป็นไฟล์เสร็จแล้วฉันอัพขึ้น YouTube ทีนี้ก็เลยใส่ไปทั้งสองอย่างมันจะชนกันนะคะ เอาสักอย่างหนึ่งเนาะต่อไปค่ะ รูปภาพก็เหมือนกันเลยพอคุณครูเสร็จกดบันทึกเลยค่ะ ต่อไปนะคะตัวถัดไปนะ Flash ค่ะ Flash เนี่ย อย่างเช่นคุณครูสร้างงานด้วยโปรแกรม Flash หรือจะเป็นโปรแกรมที่เกี่ยวกับ พวกการ์ตูนสร้างการ์ตูนแอนิเมชันลูกเล่นต่างๆ เนี่ยค่ะ คุณครูก็มาดูเลยส่วนใหญ่มันจะเป็น learning object พวกวัตถุแห่งการเรียนรู้ ดังนั้นคุณครูก็ เอามาอัพงานได้ ส่วนไฟล์เนื้อหาก็จะเหมือนกัน การใส่ข้อมูลอะไรแต่ละอย่างก็จะเหมือนกัน เหมือนกับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เลย ถ้าเรารู้รูปแบบแรกแล้ว รูปแบบต่อไปง่ายมาก ต่อไปนะคะ ทีนี้ตัวสุดท้าย template ค่ะ template เนี้ยจะมี ประเภทของไฟล์ให้คุณครูอัพเยอะเลยค่ะ คุณครูดูนะคะ เมื่อกดสามเหลี่ยมหัวลงมาตรงประเภท PPT ก็คือเป็นนามสกุลของ PowerPoint แล้วก็มี PPTX ก็คือ ทั้งสองตัวเนี่ยมันจะเหมือนกันแหละค่ะ แต่ว่า PPTX เนี่ยมันจะเป็นไฟล์เหมือนกับว่า เป็น Office รุ่นใหม่อ่ะ รุ่นตั้งแต่ 2007 ขึ้นมาเนี่ยค่ะ นะคุณครูจะพูดถึงนักเรียนเลย คุณครูสามารถคลิกขวาที่ไฟล์ของคุณครูแล้วดู property ได้นะคะว่านามสกุลไฟล์ของคุณครูเนี่ยเป็นอะไร ส่วนใหญ่แล้วเป็น PPTX นะคะ เพราะว่ามันเป็นการบีบอัดไฟล์แล้วในรูปแบบของไฟล์ XML เนี่ยที่มันทำให้ ฝั่งฟอนต์ แบบว่าเราจะก๊อปงานไปไหนเนี่ยมันตามไปด้วยนั่นเอง Doc นามสกุล .doc doc กับ doc แล้วก็ x docs เติม s อะไร อันนี้ก็เหมือนกัน ตัว x ตัวนี้ก็จะเหมือนกับ PPT เลย ส่วน XLS ก็คือเป็นนามสกุลของโปรแกรม Excel ตารางคำนวณ อันนี้ก็เหมือนกัน เพราะว่า เมื่อก่อนที่ Office รุ่น 2007 นะคะ รุ่นที่ต่ำไปฝั่งนี้เนี่ย มันจะเป็นนามสกุลของ XLS ที่ไม่มีตัว X ดังนั้นพอหลังจาก 2007 ขึ้นมาเนี่ย เขาพัฒนาขึ้น ดังนั้นมันเลยมีความแตกต่าง ให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็คือพอเราอัพงานอะไรเนี่ยมันจะเร็ว และไฟล์มันก็จะไม่ใหญ่ มันบีบอัดไฟล์มันลดขนาดไฟล์ลงนั่นเอง ต่อไปนามสกุล CSV นามสกุลไฟล์ CSV เนี่ย มันจะเป็นไฟล์ลักษณะของ ตารางคำนวณอะ spreadsheet นะคะ เหมือนกับไฟล์ Excel นั่นแหละค่ะ ที่นำเสนอข้อมูลเยอะๆอะค่ะ อย่างเช่นเราได้ไฟล์ของสพฐมาตัวหนึ่งที่เรากรอกข้อมูลเยอะๆอะ ตัวเนี้ยพอเรา export ออกมาเนี่ย มันเป็นไฟล์นามสกุล CSV นะคะ ไม่ใช่นามสกุลของ ของ Excel สักทีเดียวนะคะ แต่ว่ามันตารางเหมือนกับไฟล์ Excel เลยค่ะ ต่อไปทีนี้เป็นไฟล์รูปภาพค่ะ ไฟล์รูปภาพที่มีนามสกุล JPG JPEG JPEG หรือว่านามสกุล PNG อันนี้ก็คือ JPEG หรือว่า JPG เนี่ย มันก็เป็นไฟล์รูปภาพที่ลักษณะเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเป็นของ JPEG เนี่ย มันจะเป็นไฟล์ของปัจจุบัน เพราะว่าตอนก่อนเนี้ยมัน Windows อ่ะเขาให้ใช้นามสกุลแค่3ตัวอักษร พอปัจจุบันเนี้ยมันใช้เต็มที่ได้4ตัวอักษรแค่นั้นเองอย่างเหมือนกัน ทีนี้ถ้าครูมีไฟล์ของ Photoshop PSD นามสกุล PSD คุณครูก็สามารถอัพตัวนี้คลิกเลือกประเภทให้มันถูกกับงานของเราที่มีด้วยนะคะ มันจะได้ขึ้นโชว์งาน ต่อไปเวกเตอร์ค่ะ รูปแบบของเวกเตอร์ ไฟล์นามสกุล AI EPS มันจะเหมือนกันเลยนะคะ เพราะว่า อันนี้คืออยู่ในรูปแบบของAdobe Illustrator นะคะอันนี้ ก็เหมือนกัน ส่วนตัวไฟล์นามสกุลตัวนี้ครูเกตอ่ะเข้าไป search ดูแล้ว น่าจะพิมพ์ผิดหรือเปล่า เพราะว่าไม่ขึ้นอะไรเลยนะคะ อันนี้ CVS แล้วก็คิดว่าคุณครูอาจจะไม่ได้ใช้ตัวนี้สักเท่าไหร่ ต่อไป PDF ส่วนใหญ่แล้วงานของเราเนี่ย บางทีเราทำด้วย Office PowerPoint Excel Word เราอยากไม่อยากให้แบบคนที่โหลดงานของเราไปเมื่อเราผ่าน แล้วตัวฟอนต์ตัวอักษรพอเขาไปเปิดแล้วมันไม่ใช่ เราทำเป็นไฟล์ PDF แล้วก็อัปโหลดโดยเลือก PDF อันนี้ก็ได้ค่ะ มันก็ง่าย ก็เนี่ยแหละค่ะ ทีนี้เมื่อเรา เลือกตรงนี้หมดแล้วเราก็กรอกข้อมูล ตาม แท็บต่างๆที่มี ซึ่งมันก็จะเหมือนกับการกรอกข้อมูลของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่ทำตัวอย่างให้ดูแล้วนั่นเอง ทีนี้เรื่องข้อสอบคุณครูก็สามารถดูใน ตัวอย่างที่เดี๋ยวท่านสน.จะส่งลิงก์ ให้ดูนะคะเพราะมันจะมีไฟล์ตัวอย่างพวกนี้อยู่นะคะการสร้างงานต่างๆ ทีนี้คุณครูเกต ขอแนะนำอีกตัวหนึ่งเพราะว่า ไม่รู้ว่าใกล้จะหมดเวลาหรือยัง อย่างเช่นตัวของ AT ค่ะคุณครูตัว AT คือโปรแกรมสร้างเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ตัวเนี้ย ถ้าสมมติว่าคุณครูอยากสร้างโปรแกรม EPUB ที่เป็น แสดงเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์คุณครูก็สามารถไปกด ดาวน์โหลดโปรแกรมต่างๆได้นะคะ ไปที่หน้าหลัก คุณครูดูข้างล่างเลยค่ะ เลื่อนลงมาข้างล่าง อย่างเช่น คุณครูอยากจะดาวน์โหลด Content Center ไว้ในเครื่อง แล้วก็โปรแกรม Authoring Tool ที่คุณครูได้ดูตัวอย่างเมื่อพักกลางวันนี้ คุณครูก็สามารถเข้าตรงนี้แล้วมาดาวน์โหลด ไว้ในเครื่องของคุณครูได้เลยนะคะ แล้วก็ CVS จะเป็นแบบเข้าสู่ระบบ แล้วก็ CMS เนี่ยคือตัวนี้คือตัวอัปโหลดงานสื่อของเราลงขึ้น OBEC Content Center ต่อไป พอดีว่าจริงๆมันมีตัวอย่างของการสร้างงานด้วย Authoring Tool นะคะ แต่ว่าน่าจะไม่ทันแล้วนะคะ ทีนี้ครูเก๋ก็ ขอ ยกไมค์ให้กับท่านสน เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ